สวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็จะมาทำคะน้าปลาช่อนนี่นะครับ คะน้าเนี่ยใบสวยงามมากเลย แบบนี้นี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ยาเพียบเลยอันนี้ก็ล้างมาแล้วแปดรอบแปดน้ำตรงก้านนี่ก็จะ หั่นฉลับฉลับเฉียงเฉียง แบบนี้ อืมพอมาตรงใบก็หั่นตรงๆได้เลย จะดูว่าเปลือกหนาแก่ๆนี่ก็ต้องเอาออกนะครับเคี้ยวไม่ไหวอะ กระเทียมนะครับ พริกแดง แดงก็ ตบเหมือนกันนะครับตบแล้วก็หั่น นี่นะครับแดดเดียว เอามาหั่นก่อน ก็หั่นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเต๋าๆนี่ นี่ แบบนี้นะครับ ปลาช่อนก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทอดเลย ทอดให้สุกเหลืองนะครับ แบบนี้ใช้ได้แล้วพอ ปลาช่อนแดดเดียวเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติเค็มมาบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมรสชาติก่อน อืม กลมกล่อมไม่เค็มมาก ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำเปล่า การผัดก็จะผัดด้วยไฟแรงนะครับ ตอนนี้ก็คลึงกระทะเสร็จแล้วก็ พร้อมใส่ เร่งไฟหน่อย ใส่เลย ก็ เยอะเกินนะครับไฟไม่แดง ไม่เป็นไร ผัดไม่นานนะครับ จะได้แล้วพอ คะน้าปลาช่อนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับปลาช่อนแดดเดียวทอด คะน้าปลาช่อนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็มีมีหาวนิดหน่อยนะครับก่อนเข้าอ่ารอนานรอนานรอนาน นี่นะครับ ก็เน้นคะน้าก่อนเลยนะครับ อ่าจิ้มเลย อืมทีนี้ก็ กำลังกินกำลังโตนะครับ ก็ยังไม่กินผักอ่านะครับชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง อ่าเอาหน่อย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  ก็เนี่ยบอกให้เอาผักนี่ก็ ช้อนตกเลย อ่า อืม อ่าช้อนกลางแหมทีนี้ก็ อืม ไปครับไปครับครับโอ้ย <laughs>